ทุกคนเคยเจอเพื่อนร่วมทีมประเภทนี้ไหมครับ ผมบอกเลยว่ากูท้อ
พ่อมึงตายเหรอเมดควาย
คนที่ด่าน่ะเขาไม่ได้ผิดนะครับ เขาถูกแล้ว แต่คนที่ผิดก็คือนาตาย่าครับ มาดูนี่ เดี๋ยวผมให้ดู เดี๋ยวเล่าให้ฟัง เรื่องนี้มันเกิดตั้งแต่ในหน้าเลือกตัวแล้วนะครับ ก็คือผมเนี่ยได้เล่นเป็น offlane ใช่ไหมส่วนนาตาย่าเนี่ยเขาเล่นเป็น mage ทูเลนเนี่ยเล่นเป็นป่า มันเกิดขึ้นตอน draft ตัวครับผม ก็คือผมเนี่ยได้ทำการกดขอไป แต่ว่า mage เนี่ยเขากดให้แทนนะครับผม โดยไม่ใช่ทูเลนที่เป็นป่ากดนะ ก็คือทูเลนได้เลือกมาก่อนนะ แล้วผมก็พิมพ์ไปว่า ฮะ ที่ผมพิมพ์ไปเนี่ยก็ว่าผมงงนะทำไม mage ถึงกด ทูเลนก็พิมพ์มาบักหำเอ้ยฮ่าฮ่าฮ่าต่อมาแวนก็พิมพ์ว่าเขาเปิด mage ตั้งแต่เมื่อวาน และผมก็พิมพ์ไปว่าจะรออะไรพี่ หลังจากนั้นเนี่ยแวนก็พิมพ์มาว่าไม่ขอสักที สุดท้ายเลยทูเลนก็พิมพ์มาว่าดึงทรง หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเรื่องเลยครับ ไปฟังกันเลย
ร้อนเฮียอะไรสัตว์
คุย คุยสัตว์สัตว์สัตว์เหี้ย
มึงร้อนร้อนเฮียอะไรมึงร้อนเฮียอะไร
คุยดึงส่ง
มึงมึงจะดัดเสียงหาพ่อมึงเหรอ
คุย
ทุกคนก็ฟังประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าคำหยาบแม่งเยอะซะเหลือเกินนะครับ ก็คือแบบตลอดทั้งคลิปอะเออแต่ว่าหลังจากที่โหลดเข้าเกมไปเนี่ยก็หยุดพูดกันไปแป๊บหนึ่งนะได้แป๊บเดียวแหละ
เด็กเหี้ยเด็กเหี้ยเด็กเหี้ย
โอ้
เด็กเหี้ยเด็ก
โอ้ไอ้เฮียแก่ไอ้เฮียแก่ไอ้เฮียแก่
เด็ก เด็กเหี้ยเด็กเหี้ย
แก่จะตายห่าแล้วยังไม่เล่นเกมอยู่เลยไอ้ควาย
หลังจากเข้าเกมมาเนี่ยเป็นใครใครก็ร้อนครับดูดิมันทำอะไรนาตยานพิมพ์ไปแดงก็คือโมทอสไปเข้า buff แดงของทีมศัตรูครับแต่แม่งพิมพ์ไปคือแบบ จะรั่วหลังจากนั้นก็เกิดเหตุเหมือนต้นคลิปเลยครับ
พ่อมึงตายเหรอเมดควายเลื้อนไงควาย
ผมก็ประมาณนี้แล้วกันให้ทุกคนได้ฟังเอานะครับเพราะว่าผมแบบไม่อยากจะเอามาคือแบบ
ต่อยสัตว์เด็กเหี้ย
มันโคตรหยาบเลย
เลื้อนไง
ห้อง
ครับท่านผู้ชมนะครับ
ไอ้เหี้ยคู่
แพ้แม่มึงสิ
ดูแม็กตายดูแม็กตาย
สัตว์เหี้ย
นี่นะครับคือสภาพคนที่ใช้เหตุผลไม่ชนะก็เลยใช้วิธีเด็กน้อยงอแงครับ
เช็คสมองบ้างก็ดีนะเพื่อน
คำพูดโคตรดีเอาไปเลยหนึ่งไลค์แล้วมันก็พูดอยู่แบบเนี้ยนะครับอืมผมอยากให้ทุกคนดูสกอร์ครับดูครับผ่านไปเพิ่งแปดนาทีตายไปหกแล้วทำประโยชน์อะไรไม่ได้เลยหลังจากนั้นเขาก็บ่นครับบ่นอย่างนี้เลยบ่นแบบเพื่อนไม่ช่วยไม่อะไรนะฟังเอาแล้วกันแบบคือบ่นอยู่แบบอย่างเงี้ยแบบเนี้ยประมาณนี้เลย
สลัด เย็ด แม่ เย็ดแม่เดี๋ยวพอกูไปเติมก็ทิ้งกูอีกไอสัตว์เย็ดแม่ดูนะ เติมแม่งทุกไฟกูตายอยู่คนเดียวหน้าหี สกอร์ดิหนึ่งหกศูนย์พ่องั้นเล่นไปได้ไง
อันนี้เขาว่าแวนนะครับแต่ทำไมไม่ดูสกอร์ตัวเองด้วยวะ
ไฟแต่ละไฟนะกูยืนหน้าตลอดนี่ไม่ต้องมาถามคงคิวหรอกไอ้เหี้ยแวนมีเหี้ยสกอร์กูอะไร ตอนหน้าหนาดไอ้เหี้ยเย็ดแม่
อะไรวะผมก็งงอยู่เป็น mage จะไปอยู่หน้าทำไมวันนี้ผมบอกเลยว่าเกมนี้ผมกับโมทอสเนี่ยโคตรเหนื่อยในจังหวะนี้คือทีมผม fight พลาดนะครับและมันก็พูดอย่างนี้
ใครทำแพ้วะ
จะใครเหรอถ้าไม่ใช่มึงดูสกอร์มันนะครับมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะยังมีหน้ามาพูดว่าใครทำแพ้และดูผมกับโมทอสดิแม่งโคตรเหนื่อยจะบอกให้แล้วแม่งยังมาแพ้อีกจะรั่วเลยแล้วผมก็ทำการรายงานไปครับโยนเกมใช้คำพูดไม่เหมาะสมครับไม่ให้ความร่วมมือรายงานไปโดนไปลบสี่